ผมบอกผมไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงอยู่แล้วนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวผมเองเนี่ยบางทีก็ต้องใช้ความรุนแรงเหมือนกันซึ่งเป็นการป้องกันตัวและตอบโต้กับกระบวนการรัฐบาลที่ไม่มีความยุติธรรมต่อประชาชนนะครับผมออกไปชุมนุมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม ไปม็อบสันติวิธีมาโดยตลอดนะครับโดนคดีตั้งแต่ม็อบแรกนะครับผมหนึ่งหนึ่งหกนะครับผมโดนคดีมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็เป็นปัญหามันไม่ได้ถูก การเยียวยาใดๆทั้งสิ้นรัฐบาลไม่ได้เยียวยาอะไรทั้งที่เราแค่ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีบางคนขึ้นแค่ไปร้องเพลงบนเวทีออกไปแสดงสิทธิ์แสดงเสียงของเราบนเวทีเพียงเท่านั้นก็โดนคดีนะครับผมถามว่าคดีเนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบอะไรบ้างบรรยากาศอย่างแรกเนี่ยมันสร้างบรรยากาศของความกลัวและความตึงเครียดว่าเราจะมีความปลอดภัยในชีวิตหรือไม่เราจะสามารถไปสมัครงานได้ไหมอนาคตจะเป็นยังไงทั้งที่เราออกไปแสดงสิทธิ์แสดงเสียงตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
ล้วนๆนะครับผมเลยทำให้เกิดตรงสิ่งนี้นะครับถามว่า
ค่ะ
ทำไมถึงตอนนี้ผมมาตรงม็อบที่ดินแดงเพราะอย่างที่เห็นได้ชัดว่าตัวผมเองเกิดในชุมชนคลองเตยแล้วก็อยู่ในสลัมคลองเตยนะครับผมเห็นปัญหานะครับจากชนชั้นข้างล่างสุดนะครับผมว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วเขาไม่เคยได้รับการเยียวยา ทั้งคลองเตยเองก็ดีหรือจะเป็นชาวดินแดงเองก็ดีเขาไม่เคยได้รับการเยียวยาจากหน่วยงานรัฐบาลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาออกมาชุมนุมกันการที่เขาออกมาแสดงสิทธิ์แสดงเสียงกันเมื่อคุณไม่รับฟังนะครับเราจึงต้องออกมาอย่างสม่ำเสมอเราจึงต้องออกมาต่อสู้กับพวกคุณในเชิงสันติวิธีสัญลักษณ์นะครับแต่เมื่อทางรัฐบาลตอบโต้เราด้วยวิธีการที่ไม่ใช่หลักสากลใช้กระสุนยางยิงใส่ผู้ชุมนุมบ้างมีเด็กเจ็บไปกี่รายนะครับมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับที่เราเห็นกันแต่ทำไมไม่มีใครพูดเลยว่าทั้งรัฐบาลใช้หลักการที่มันไม่ใช่หลักสากลในการสลายการชุมนุมใช้
ค่ะ
ความรุนแรงเข้าไปจับแต่คุณกลับทำร้ายร่างกายเขาซ้ำทั้งที่คุณก็รู้ว่าผู้นั้นเป็นเป็นผู้หญิงเป็นเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครพูดถึงจุดนี้แต่ทำไมมีแต่คนพูดว่าผู้ชุมนุม
ค่ะ ค่ะ
เผา ผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงผมขอพูดตรงนี้นะครับว่าผมคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมแทบจะทุกกลุ่มว่าทำไมถึงเหตุผลทำไมถึงทุกคนถึงทำอย่างนี้นะครับแล้วผมก็เข้าใจว่าความโกรธแค้นที่ทุกคนได้รับและได้เจอเช่นเดียวกันเนี่ยไม่มีทางที่จะเยียวยาได้อย่างแรกเนี่ยการเผาการทำลายอย่างที่เราเห็น
ค่ะ ค่ะ
เราเผาสิ่งที่เป็นของภาษีประชาชนเราไม่เคยไปทำร้ายร่างกายประชาชนเราไม่เคยไปทำลายสิ่งของของประชาชน ผมไม่เห็นด้วยนะครับผมบอกผ่านตรงนี้เลยว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับกับคนที่มาโดยที่คิดแค่ว่าสนุกเพราะตรงนี้มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นตรงนี้มันไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะมาใช้ความคึกคะนองตรงนี้ได้
ค่ะ
เรามาต่อสู้เพื่อที่จะให้สังคมนี้มันดีขึ้นไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาเราควรจะอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างสงบสุขและหาแนวร่วมที่เราสามารถทำให้สังคมมันเดินหน้าไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนที่มาที่ดินแดงหรือจะที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเรามาด้วยอุดมการณ์เรามาด้วยสิ่งที่เรารู้ว่าเรามาเพราะอะไร
ค่ะ บุ๊คคะ ค่ะ ค่ะ
เรามาเพราะว่าเราอยากต่อสู้ให้มันดีขึ้น
เอาล่ะค่ะ